โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธครับบิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟุตบอลเนชั่นลีกไฟนอลรอบรองชนะเลิศคู่แรกย้ำว่าเล่นนัดเดียวรู้เรื่องเลยนะครับเนเธอร์แลนด์จะเปิดบ้านที่กรุงรอตเตอร์ดัมครับรับการมาเยือนของโครเอเชียนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มสี่ผลงานชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครในรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับล่าสุดลงเล่นในยูโรรอบคัดเลือกเปิดบ้านถล่มยิบรอลต้ามา สามศูนย์ ครับคืนวันนี้โรนัลด์คูมันเรียกผู้เล่นดาวดังมาติดทีมครบเลยครับเกมรับมีทั้งเฟอร์กิลฟานไดกับมัตไชเดลิกนะครับด้านกลางมีทั้งเฟรงกี้เดยองจิจี้ไวนาดุมมาเทนเดอรูนนะครับแนวรุกก็นำโดยดอนเยลมาเล่นซีเฟนเบิร์กไวครับโคดี้กักโป้นะครับไหนจะมีวอลเวคคอสก็ติดทีมชุดนี้มาด้วยนะครับก็พร้อมที่จะลงมาสอดแทรกได้ครับในขณะที่โครเอเชียผ่านเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มหนึ่งนะครับผลงานชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งล่าสุดลงเล่นในยูโรรอบคัดเลือกก็ผลงานดีนะครับบุกชนะตุรกีถึงถิ่นมาสองต่อศูนย์ครับสลัตโกดาลิชก็ยังมีผู้เล่นดาวดังเหมือนเดิมนะครับเกมรับโดมากอยวีด้าปรากันหลังที่เก๋าเกมเหลือเกินนะครับแดนกลางลูก้าโมดิชก็ยังไม่ retire ทีมชาตินะครับเจ้าตัวไม่มีข่าวว่าจะเลิกด้วยซ้ำไปครับไหนจะมีมาโซโลโบรโซวิชมาเตโอโควาชิตนะครับเป็นตัวช่วยแนวรุกก็นำโดยอีกหนึ่งตัวเก่าอย่างอีวานเปริซิตข้างหน้ามีตัวเลือกทั้งบรูโน่เพชรโควิดกับอังเดคามาลิกนะครับย้อนกลับไปเนี่ยเคยเจอกันเกมสำคัญก็คือบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด นัดชิงที่สามนะครับโครเอเชียชนะ สองหนึ่ง แต่ถ้าการเจอกันหนล่าสุดคือปี สองพันแปด ในเกมอุ่นเครื่องปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์ถล่ม สามศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเนเธอร์แลนด์เป็นต่อแน่กับการเล่นในบ้านในรอตเตอร์ดัมนะครับเอาง่ายๆจริงๆอ่ะเกรดบอลชื่อชั้นสูสีมากนะครับแต่ว่าผมยังชอบวิธีการเล่นของเนเธอร์แลนด์ชุดนี้ของโรนัลด์คูมันครับคือมองว่าผู้เล่นอย่างกักโป้หรือแม้กระทั่งเฟรงกี้เดยองนะครับพวกนี้คือเหมือนเป็นสายเลือดใหม่ที่ขึ้นมาเป็นแกนหลักในขณะที่โครเอเชียเนี่ยน่าสนใจว่าจะยืนระยะได้มากแค่ไหนครับโดยเฉพาะเกมรุกพวกอังเดคามาลิกกับบรูโน่เพชรโควิดดูเหมือนว่าจะยังไม่ตอบโจทย์ในทีมชุดนี้ครับอาจจะมีลูก้าโมดริชประคองได้แต่ว่าก็จะยืนระยะได้นานแค่ไหนครับดังนั้นเกมแบบนี้ยังชอบไปที่เนเธอร์แลนด์ครับได้เปรียบกับการเล่นในบ้านด้วยนะครับแถมเป็นบอลนัดเดียววัดใจเนเธอร์แลนด์ดีกว่าครับมีโอกาสสูงจะน็อกเบียดชนะได้ใน เก้าสิบ นาทีเพื่อเข้าชิงนะครับให้เชียร์เนเธอร์แลนด์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย